ปกติพี่น้องเอ้ยไป บ่าวเวียดเอ้ยไปเฮาก็ออกไปเด้อ พี่น้องเนาะ ไปเนาะพี่น้องกันนอกก็บ่ใช่โอ้ยน้องไปดงเห็นมื้อนี้ให้เขาเจ้าใส่เลย
โอ้ บ่เป็นหยัง <laughs>
เอายันว่าแบบว่ายามใส่ เครื่องใส่ซีนใส่ไข่ไปตะลุมตลาด
บ่มันมีอยู่แต่เราเอาออก
โอ้
<laughs>
แบบมัน <laughs> เกะกะ
แม่น
บางคนก็บ่มัก
แม่น
นึกว่าเป็น ชาวสกอยบ่จักตะกี้เหรอ แบบเวนก็บ่มีนี่ระวังนี่นี่ โดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะก็ สิเข้าไปหาทางน้องโมเพิ่นอยู่ทางบ้านนาแพกเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย พอดีว่ากำลังสิพากันเข้าไปกับบ่าวเวียดเพิ่นพี่น้อง มาฮอดทางแวบ้านเพิ่นเนาะเห็น ทางน้องหมูเพิ่นขี่รถจักรทะลี่ทะลี่ออกมาเนาะพี่น้องเอ้าเว้ากับบ่เวียดน้องหมูแล้วว่า จังได๋ขี่รถจักรได้แล้วบ่ว่า กำลังสิเข้าไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องก็พอดีแหละพบพ่อน้องเพิ่น อยู่ทางเข้าไปบ้านเพิ่นเนาะก็สิเข้าไปถามไทยเบิ่งทางน้องเพิ่นเนาะพี่น้อง โดยเนาะกราบสบายดีทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเบิดสุหม่องสู่บอนเนาะพี่น้อง น้องหมูเพิ่นก็ จอดอยู่ห่มแหละเนาะ เฝ้าก่อนว่าสิไปทางใดวะ เพราะว่ามารุ่นนั่นน่ะยังเห็น ค่ำจังใดลัก บ่ต้าขออนุญาตว่าลักขามั่งพี่น้องเอ้ย <laughs> หรือว่าขาค่ำ ขาพยุงเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้แบบว่าเห็นขี่รถจักรลิบๆเนาะพี่น้องโอ้ถือว่า บ่ธรรมดาได้ซั่น แข็งแรงไวอยู่ โดยสบายดีน้องโม คิดว่า บอกกับบ่เวียดเอ้าผู้สาวบ่ทางใดวะ บัดมาใกล้ๆโอ้ยน้องโม เธอ แบบ ไปได้ของแคล้วแล้วบ่น้องบัดนี้
โดย
เนาะว่าได้ค่ะเนาะเบิ่งเดี๋ยวเอาไม้ให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้อง โอ้ มาหยังฉบับนี้คือเตยแต่เชะอยู่นี่ โอ้มันอันคอน
โดย
แบบนั่งที่บ่ปวดขาบ่
บ่
ได้อยู่เนาะ
บ่ได้ปวดแล้ว
กำลังสิไปใช้นี่ฮะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
โดย
ไปซัง
ไปซื้อแนวกิน
ซื้อแนวกิน
โดย
มาไว้เฒ่าแม่เพิ่น ทางน้องพร้อม
แม่น
แบบว่ายังแบบตอนนี้ยังคลำอยู่บ่น้อง
ก็บ่ได้คลำ แต่ว่าเราก็กิน แต่แบบว่าเราพอกินได้ ของแข็งเราบ่ได้กิน
โอ้
ก็เลยว่า
แต่ว่าคือทางแพทย์ทางหมอเพิ่นแนะนำนี่เพิ่นแนะนำให้กินหยังนี่แบบเป็นพิเศษเลยสินะ
เพิ่นก็บ่ได้แนะนำ
เอา
โดย
มีแต่เฮารู้สึกว่าแนวแบบ เป็นไก่เป็นปลาแดกบ่เป็นแบบแนวรส
ไก่นี่กิน
กินได้บ่
กินตั้งแต่ตอนออกมาแต่โรงบาล
ยันว่าแบบ
แต่ปลาแดกพวกของดองนี่เพิ่นบ่ให้กิน
มันคัน แบบว่ายันคันยันหยังเนาะ
แต่กินไก่ก็บ่ได้เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
ก็ พอแล้วก็ใกล้แล้วว่าฮอดอันมื้อนัดไปหาหมอนะ
ใกล้แล้วหั้นแต่ว่ายังบ่รู้ว่าสิได้ไปหรือบ่ เพราะว่าบ่เตียงเพิ่นก็ยังคาเวียกวันที่ 7นะ
เพิ่นนัดนะวันที่7บ่
แม่นเพิ่นนัดวันที่ 7 โดย
วันที่7 สิมาฮอดนี่แหละเนาะพี่น้อง นะ พังเบิ่งเนาะทางอ้ายเพิ่นถ้าว่าเพิ่น บ่ยากเวียกเพิ่นก็พาไปอยู่ดอกทางอ้ายเตียงเพิ่นบ่ยากดอก ก็ คือเว้าแหละแต่ว่า ก็ดีใจได้เนาะพี่น้องเห็นทางน้องโมเพิ่นแบบ ขี่รถขี่หยังไปเองได้ไปมาสบายบัดนี้
โดย
ก็ขออนุญาตนำเนาะแต่คราวยังบ่ได้แบบผ่าตัดนี่แบบขี่รถซื่อๆก็เครื่องบ่เนาะ
แม่น ส่วนหลายช่วงนั้นบ่ได้ขึ้นซ้ำ เพราะเวลารถกระท้อนมันสิโยนโดย
เครื่อง บัดนี้นี่ถือว่าบ่เครื่องบ่หยังแล้วบัดนี้พอแล้วก็ลองย่างให้อ้ายเบิ่งอยู่หั่นตอนที่ว่า บ่ใช่นี่
ก็ปกติอยู่
ปกติแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
คันแบบว่าปกติเราก็ขึ้นรถบ่ได้
ถือว่าแบบบ่ได้เจ็บปะปะไปปีบไม่ใช่เลย
บ่ได้เจ็บ
โอ้พี่น้องเนาะ ดีแบบ ขอเบิ่งอันน้ำมันที่ว่าเพิ่นปะนี่เนาะ
โดยหั้นแต่ใส่ยาอยู่
ก็อยากแห้งแล้ว
แห้งแล้ว
แต่ว่านี่ยาแดงซื่อ
แม่น
บ่แม่นเลือดเด้เนาะพี่น้อง
ใส่ยาแดง
ยาแดง แต่ว่า คือว่าแหละแบบ เฮาก็ยังแบบบ่พาวเฮ็ดเวียกหนัก บ่พาวเฮ็ดเวียกหนักเวียกหยัง บ่แม่นเข้าในนาก็สุกเต็มทุ่งแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่บ่อ๋อ กี่ว่าสิเข้าไป เฮือนแหละเนาะพี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าโอ้เนาะน้องโม ไปหาน้องโมเลยเด้อว่าซั่น <laughs> เป็นจังใดมื้อนั้นทางอ้ายเพิ่นก็มาหาอยู่เนาะทางอ้ายจัน
โดย
เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
เมื่อวานก็เบาเสียง
เอา
มาอยู่
แวะเวียนเข้ามาหาให้กำลังใจเยี่ยมยามตามข่าวพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่แหละมีแต่ว่า วันที่7เนาะกับพังเบิง แต่ว่าบ่นี่ก็เลื่อนได้อยู่ติ
ก็ยังบ่รู้ เพราะว่าบ่าวเตียงเป็นคนโทรเลื่อนน่ะ แต่บ่รู้ว่าได้หรือบ่
โอ้ยเนาะ เพิ่น
โดย
น่าสิได้อีดอก
โดย
บ่แล้วก็บ่เหลื่อมตาบ่เนาะ
ก็อันนั้นอยู่
เนาะคันเหลื่อมตาก็ นี่ก่อน
จั่งใด
แล้วแบบบ่ได้พาวบ่ได้พังบ่
บ่
เนาะซำพาวก็เว้าได้เนาะ
บ่ได้พา
อย่างน้อยสิว่าพาวไปอยู่ก็โอ้ยว่าซั่น จังได๋คือถามน้องเพิ่นโดนแท้พอแฮงอีกแหละ <laughs>
บ่ได้ฟ้าว เพราะว่าเราไปซื้อแนวกินอย่างเดียว
ซื้อแนวกิน จักว่าผู้อยู่เฮือนบัดคองถ่ากินข้าวอยู่จัก
บ่
อ๋อนี่คือซื้อมาตุนไว้ซื้อ
โดย
อ๋อเนาะพี่น้องหน่อยสิว่าบ่าวตาเนาะน้องหมูเพิ่นพาไปแล้วคือบ่ให้น้องเพิ่นไปว่าซั่น
บ่เป็นหยัง
บ่ได้ไปก็ออกพร้อมเดียวกันเลยแล้วบัดนี้คือสิบ่ได้เข้าไปทางเพื่อนน้องโมเพิ่นแล้วบัดนี้ ก็คือว่าเลยไปหาทางน้องเบิ้นเพิ่นมื้อนั้นก็แม่เพิ่นไปทางวัดเนาะ ว่าเพิ่นอยู่อยู่บ่มื้อนี้
โดย อยู่มื้อนี้
อยู่เพิ่นว่า
โดย
เฮือนชานลานแป้นเพิ่นก็ตั้งใกล้สิแล้วแหละล่ะว่า
ก็บ่รู้ <laughs> บ่ได้ขึ้นมา
ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งซ้ำ
โดย
เนาะก็น้องโมเพิ่นก็ได้หัวบันไดใหญ่เด้เพิ่มเนาะ
โดย
ขึ้นสะดวกสำบาย พอแล้วก็รถนี่ชื่อจักปีแล้วน้อง
โอ้ ซื้อรถมือสองนะเจ้า ก็ได้ 4-5 ปีแล้ว
โอ้ยก็ แบบนี้ก็ซ้ำสิใช้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ขี่ผู้เดียวได้อีดอก
ก็พอได้ขึ้นอยู่
พอได้ขี่เพิ่นได้
โดยใครก็บ่มี
ขึ้นได้หาได้ก็จั่งซื้อใหม่เนาะน้องเนาะ
แม่น
หรือว่าเช้านี่ยังสิไปไทยปะเมอยู่บ่นี่ฮะ
ก็คิดว่าแนวนั้น
คิดว่านั่น
โดย
ว่าแล้วก็ ทางเอื้อยจ๋าเพิ่นก็ลงไปเลยเนาะ
แม่น
เห็นเอื้อยจ๋าเพิ่นมือตะบิดนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปยังบ่คักนะคิดว่าเพิ่นน่ะเป็นผู้ช่วยแพทย์ผู้ช่วยหมอพุ่นใด
โดย
บ่แล้วว่าพี่น้องกันพี่น้องโอ้ยเนาะ อันนี้แหละพี่น้องถ้าว่าเฮาบ่เบิ่งที่ทวดนี่ คิดไป ทั่วทีปทั่วแดน
แม่น
ถ้าว่าคือ ไปนี่ถ้าแม่เพิ่นสิอยู่ก็ไปล่ะ
ก็อยู่คนเดียว
แต่ก็แล้วก็คือสิบ่มีความกังวลอิหยังหลายดอกเนาะแต่ว่าลูกดีลูกเซาแข็งแรงแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าตู้แม่เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะเพิ่นก็ได้
โดย
ช่วงนั้นน่ะทอคิดหลายนำลูกซื่อๆ
แม่น แต่อยู่ผู้เดียวก็ต้องจำเป็นเพราะว่าเราก็อยากให้ชีวิตดีขึ้นกว่านี้
แต่ว่า
แม่น
แม่นอยู่ว่าเฮาอยู่อันนี้คือความคิดของบ่ต้าเนาะพี่น้องถ้าว่าเฮาอยู่กับแม่ก็แม่นอยู่ว่าได้ดูแลแม่นั่นนี่แต่ว่าเฮาบัดบ่มีรายได้เข้ามา
โดย แม่น แม่นบ่มีรายได้แล้วก็บ่มีเงินซื้อใช้จ่ายทุกอย่างเพราะว่าทุกอย่างต้องเงินอย่างเดียว
บัดนี้เฮาต้องเลือกทางที่ว่าไปหาเงินก่อนเพราะเพิ่นยังแข็งแรง
แม่น
เพราะว่า แม่ก็ยังแข็งแรงอยู่เพิ่นเองก็ได้เนาะ
โดย
เพิ่นก็ยังแข็งแรงยังดูแลตัวเองได้อยู่
แม่น
ก็จำไปก็สิไปนำเอื้อยจ๋าหั่นบ่
โดย
ว่าแล้วก็เอื้อยจ๋าแล้วเฮ็ดงานไปซัง
งานบ้าน
งานบ้าน
โดย
เพราะว่า เห็นเอื้อยเพิ่น ลามาดูแลน้องหมู่ช่วงหนึ่งน่ะเดือนหนึ่งเนาะ
โดย
เดือนหนึ่ง บัดขาลง เพิ่นลงไปเองบ่หรือว่าทางเขาอ้ายเพิ่นลงไปส่งบ่
บ่เตียงไปส่งอยู่ด่าน
อ๋อเพราะว่า คือว่าเห็นอยู่เนาะพี่น้อง ดีได้เอื้อยจ๋าเนาะว่าแล้วก็ได้
แม่นดี
แบบป๊อโตมาเผาหลานเพิ่นก็แบบ
โดย
โอ้ยอดหลับอดนอนนำกัน ก็ไล่เบิ่งคลิปพี่น้อง ก็ถือว่าบัดนี้ทำได้ชีวิตใหม่เนาะน้องเนาะ
แม่น
นี่แหละจัง
ทำตายเกิดใหม่
พี่จังว่าอ้าวเนาะแบบเห็นไกลๆบ่ได้เชื่อได้ว่าน้องโมเพิ่นพี่น้อง ผมบ่คิดว่าสิขี่รถได้แล้วก็ประมาณนี้
แม่น สิขึ้นได้แล้ว
หน้าตามันก็ เปลี่ยนไปหลายพี่น้องเอ้ยก็สิคอยเข้าที่เข้าทางขยับเขยื้อนเนาะ นี่ยังบ่ได้ฮอดเดือนติน้องกันมา
ขึ้นมานี่ยัง
มันก็ยังโยกยัง แวบลงส่ำนี้แหละเด้
โดย
บัดนี้พอมันสมบูรณ์แบบ เอาหาเงินหาคำได้เฮานี่ได้ก็จังไปใส่แข้วบัดนี้เนาะ
โดย
แข้วนะใช้เล่ม แต่ว่าเล่มแบบของแท้เลยนะบ่แม่น50,000ใช่บ่
แม่นได้ยินข่าวๆอยู่
ได้ยินไอ้เตียงก็ว่าโอ้เล่ม50,000พูดว่าชัดป๊อ
โดย
ด อันนี้นี่แบบว่าของแท้เลยนะ
แม่น
บ่ตาบ่กล้าใช้แล้วเนาะ <laughs> จักหน่อยย่ำรุดลงท้องเบิดโอ้ยเนาะเสียดายแล้ว
โดย
<laughs> ก็หยอกเด้อเนาะพี่น้องจักหน่อยสิว่าโอ้ยมันบ่ รุดง่ายดอก ก็แล้วเฮาก็ใส่ธรรมดาเฮานี่เนาะน้อง
แม่นพอได้กินข้าวกินน้ำได้ก็โอเคแล้ว
เนาะ เพราะว่าดี
ถือว่าเราได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบุญหลายแล้ว
เพราะว่าก็บ่เคยคิดว่าสิมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะน้องเนาะ
บ่เคยคิดว่าสิคิดว่าสิบ่รอดพู้นแหละส่วนหลายนะเพราะว่าช่วงนั้นอาการมันเจ็บน่ะมันเจ็บตลอด แล้วก็เจ็บบางครั้งก็แบบว่าจนทนบ่ได้หั้นนะ เพราะว่าช่วงนั้นก็ได้ไห้ตลอด
คือน้องเพิ่นก็ตอนเขามาแต่บิดนะเพิ่นก็โอ้ยเนาะทั้งเว้าทั้งน้ำตาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
กังวลหลายช่วงนั้น
แบบ คิดบ่ออกแล้วเนาะเบิดทางแล้วทางตันแล้ว
แม่น โดย
ก็เลยโทรหาทางบ่าวแสนเพิ่นได้เนาะเนาะ
โดย หาบ่แสนแล้วก็บ่เตียง
หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยช่วงนะอังไหลเข้ามา กับพอฮู้ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยโอ้เนาะแบบความคิดตอนนั้นนี่จังได๋น้อง
ใจ ก็ดีใจ
ดีใจเนาะแบบ
โดย
มันแม่นแท้อยู่บ่เนาะบ่เนาะเพราะว่าในจำนวนหลายพอสมควรแน่เนาะน้องเนาะไอ้เตียงมาให้ก้อนแรกก็
แม่น โดย
เกือบ แสนกว่าบ่หรือว่าแสนนึงพอดีเพิ่น
140,000
นั่นแหละจังว่าป๊อดเด้อ ถือว่าก้อนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเพราะว่าเราหาชีวิตทั้งชีวิตก็สิก็บ่ได้
คือตอนนี้ที่จะน้องยังมีเงินเหลืออยู่บ่
ยังมี65,000
เพราะว่าเราก็ยัง มีหลายแนวสิใช้จ่ายอยู่เนาะเพราะว่า
โดย
ไปตรวจแต่ละรอบ
แม่น
ไปตรวจแต่ละรอบนี่เพิ่นสินัดไปจักรอบเราก็ยังบ่ทันฮู้ตัวนี้เนาะ
ยังบ่รู้โดย
เพราะว่า ຕ້ອງໄປມື້ວັນທີ 7 ນີ້ກ່ອນ ແລ້ວວ່າເພິ່ນຊິໃຫ້ຄຳແນະນຳຈັ່ງໃດອີກ.
ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາຊິໄດ້ໃສ່ແຂ້ວຕອນໃດ. ແຕ່ຄິດວ່າໄປຄັ້ງໜຶ່ງນະຍັງ.
ຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບເພິ່ນເຄີຍເວົ້າເກີນໆໃຫ້ຟັງຢູ່ບໍ່ວ່າປະມານຈັກເດືອນ ຈັກເດືອນຈັ່ງໃສ່ແຂ້ວໄດ້ຊີ້ນະ?
ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ເພິ່ນບໍ່ທັນໄດ້ເວົ້າ.
ອໍ
ເພິ່ນກໍເບິ່ງສະພາບຮ່າງກາຍເຮົານີ້ ແລ້ວກໍບາດແຜຂ້າງໃນ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າໃຫ້ບາດແຜທີ່ເຊົາຄັກກ່ອນ.
ແລ້ວກໍເອົາໄປຕາມທີລະສະເຕັບເນາະ. ໂດຍ. ແບບໃຫ້ມັນ ໂຕນີ້ດີເຊົາປົກກະຕິຄັກແນ່ ແລ້ວກໍຈັ່ງຕໍ່ໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ຖືວ່າເພິ່ນກໍສຸດຍອດພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າ ປອດໂທ້ ເບິ່ງເພິ່ນຈັ່ງໃດ ຜ່າຕຸ່ມຜ່າຕັດແບບຈັກເອົາເສັ້ນເອົາເອັນຢູ່ນຳແຂ້ງພີ້ ໂດຍ ມາໃສ່ຢູ່ຄາງພີ້.
ແມ່ນ.
ໄດ້ເສີຍ.
ໂດຍ.
ອໍ
ໄດ້
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເພິ່ນເກັ່ງ.
ບ່າວຕ້າກໍເຄີຍໄດ້ຍິນແຕ່ໃນໜັງວ່າເປັນຫຍັງ ປ່ຽນຫົວໃຈວ່າຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ປ່ຽນຫົວໃຈ ປ່ຽນນັ້ນປ່ຽນນີ້ນະ ແບບບໍ່ຄິດວ່າ ເຮີ້ຍ ເຮົາຕັດອອກແລ້ວຊິເອົາມາຕໍ່ໃສ່ມັນຊິໄດ້ເຊີຍ ແຕ່ຕອນນີ້ມັນກໍແບບປົກກະຕິບໍ່ນ້ອງ? ແບບວ່າ
ກໍປົກກະຕິ. ກໍມີແຕ່ແບບວ່າພໍພຽງເຮົາມີແຂ້ວຢ່າງດຽວ.
ຢ້ານວ່າແບບຍັງຂັດໆເຄືອງໆ ແບບ
ບໍ່
ຕຶງໆ ຕັງໆ ບໍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່ານັ້ນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່າຕົວຈິງແລ້ວບາດນີ້ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນໃນໜັງເດ້ເນາະ.
ໂດຍ. ກໍຄືວ່າແບບເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາກະດູກເອົາຫຍັງອອກ ຄືແບບຕົວເກົ່າມັນ.
1 ໃນ 100 1 ໃນ 1000 ຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກະໃນບ້ານນີ້ກະຍັງອີກ ເອື້ອຍຈາບໍ່? ນັ້ນນະ ລາວເປັນຄໍໂລກໄທຣອຍບໍ່ ຫຼືວ່າຄໍກິນເລືອດນັ້ນນະ?
ບໍ່ແມ່ນເອື້ອຍຈາ.
ເອື້ອຍຫຍັງ? ເອື້ອຍ
ເປັນນ້ອງຂອງແມ່ນ້ອງເບິ້ນ.
ເອື້ອຍຈະບໍ່? ລາວຊື່ຈະບໍ່?
ບໍ່ ຈະກໍແມ່ນ. ນ້ອງແມ່ນ້ອງເບິ້ນກໍແມ່ນ.
ໂອ້ ນ້ອງແມ່ນ້ອງເບິ້ນກໍມີອີກບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ເປັນຄໍກິນເລືອດ.
ບັດເອື້ອຍຈະກໍໃຫຍ່ໄດ້ແລ້ວກໍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າລາວບັດຢູ່ຄໍບາດນີ້ ໄດ້ຍິນລາວເວົ້າວ່າສ່ຳຜ່າຕັດນີ້ກໍຢາກ ຄ່ອນຂ້າງຢາກມີຄວາມສ່ຽງຢູ່ລາວວ່ານະ. ເພາະວ່າມັນໃກ້ເສັ້ນເລືອດເສັ້ນຫຍັງຫຍັງຫຼາຍຊີ້ ແຕ່ກໍຖ້າວ່າເຮົາໄປບ່ອນໃຫຍ່ບ່ອນເກັ່ງ ຫຼືວ່າເງິນເຮົາພໍເງິນເຮົາເຖິງກໍອາດຊິໄດ້ຢູ່ເນາະນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາແລ້ວກໍໄດ້ ບ່າວຕ້າກໍຊື້ນົມເນາະ ແພັກໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າໄປຕ້ອນແມ່ເພິ່ນ ລາວກໍມັກກິນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ວ່າແລ້ວກໍເບິ່ງ ດຽວໄປເອົານົມມາໃຫ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ກະມາກັບບ່າວຫວຽດເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ ເພາະວ່າທາງບ່າວຈິດກະຍັງພາສາວມີນາໄປກວດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນໄຂ້ບໍ່ສະບາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງບ່າວແສນກະຂຶ້ນມາທາງດຽວກັນນະເນາະ ແຕ່ວ່າແວ່ບ້ານເອື້ອຍປອກສາກ່ອນ.
ไปกับบ่าวเผยทางนั้นก็ได้ เอา สบายดีเด้อบ่าวเอียดเด้อ โดย สบายดี <laughs> อะไรครับเบิด เพราะว่าตั้งใจเนาะ ว่าสิซื้อไปฝากเฒ่าแม่แหละเนาะ คนเฒ่าเพิ่นก็ได้ แนวบำรุงพี่น้องเอ้ย น้องโมเพิ่นก็ โอ้ย ถือว่าแข็งแฮงแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่า หากว่าเนาะ บ่าวต้าจั่งใด เว้าบ่คักบ่แน่ เว้าบ่ม่วนนวลหูจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำใดเนาะพี่น้อง กะเพราะว่าหายจากจุดนั้นแล้วเนาะ บัดนี้ก็มีแต่คำเว้าม่วนเว้าหยอกกันพี่น้อง สวนมันต้นเพิ่นก็บ่บวมปานใด อ่ะ น้อง โอ้ รถก็ โดยบ่มีกระต่าเนาะ
โดย
ใส่กระต่านี่จักสิแม่นเท่าใดอันนี้ ยังใช้ได้อยู่ติเนาะน้องเนาะ ได้เนาะ
ได้อยู่
น้องไปดงเห็นมื้อนี้ให้เขาเจ้าใส่ให้เลย
โอ้ บ่เป็นหยัง
เอ้า ยันว่าแบบว่ายามใส่เครื่อง ใส่ซี้น ใส่ไข่ ไปตะลุมตลาด
มันมีอยู่ แต่เฮาเอาออก
โอ้ แบบมัน <laughs> เกะกะ
แม่น
บางคนก็บ่มัก
แม่น
นึกว่าเป็นสาวสกอยบ่จักตะกี้เหรอ แบบแว่นก็บ่มีนี่ ระวังนี่นี่ <laughs> ป้ายเด้
บ่มี
ป้ายก็บ่มี
บ่มีตั้งแต่เขานะ
ถือว่าเฮาซื้อมือสอง
เพราะว่าเฮาซื้อรถเก่าเขา โดย แต่ก็ซื้อแต่โดนแล้วแหละ
เนาะ
4-5 ปีแล้ว
ก็คือว่านั่นแหละ รถใหม่เนาะ รถใหม่ รถเวฟไทยนี่ก็คุมื้อนี้บ่แม่น 50,000 55,000 พุ้นไปจัก ขนาดอ้ายเองก็ยังบ่มีได้ บ่แม่นรถอ้ายได้ รถเอื้อยนั่นนะ ยืมเพิ่นมา <laughs> รถตัวเองน่ะ คนขโมยไปแล้ว โดย เนาะ หายเขารีบมีกเลย
โดย
<laughs> กะน้องก็ฮู้อยู่บ่ตอนนั้น
แม่น
ฮู้อยู่เนาะ
โดย
เพราะว่า
ติดตามอยู่
คนขี้ลักคนขโมยพี่น้องเอ้ย มันบ่คือเฮาเฮ็ดฮั้วอันสัตว์เด้ เฮ็ดฮั้วคนนี่ยาก
แม่น
ใส่โซ่ใส่หยังไว้ก็บ่ได้เหลือพี่น้อง ตัดเอา ไปซะเนาะ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าบ่าวต้าก็สิออกไปคือกันเนาะ ก็สิไล่หลังกันออกไปแหละ ดงเห็นจากบ้านน้องโมเพิ่นนี่ฮอดเด้ 6 หลักเนาะ เพราะว่าเข้าไปบ้านนี่ 3 บ่ เพิ่นเขียนไว้ในป้ายเนาะ
3
3 บัดออกไปนี่นี่สิประมาณ 3 หรือว่า 4 พี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณ 6-7 หลักพี่น้อง แต่สิบ่ฮอดดอก 10 หลัก โอ้ย ตกใจเนาะ คิดว่าน้องผลมา <laughs> บ่ได้ก็เบิ่งๆ อันสิไปซื้ออันหยังมื้อนี้ ปลาทูบ่ <laughs> เบิ่งๆ เนาะ ให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย จัก 50 พัน พอลดค่าใช้จ่ายไปอีกกันเนาะพี่น้อง กินข้าวแล้วว่าน้องนะ
ยัง
ยังอยู่
โดย
โอ้ยเนาะถ้าแม่อยู่เฮือนเด้
บ่ฮู้
บ่ฮู้
โดย
จักว่าโอ้ยน้องหมูไปใช้นานมาแท้บ่แห้งแหละเนาะ
เพิ่นน่าจะกินแล้วแหละ
ใครอยู่จะบ่พาวเนาะจำพาวจำพังแล้วคือไอ้เว้าแหละเนาะ
บ่ได้ฟ้าว
ไปได้
ค่อยไปค่อยมา
ค่อยไปค่อยมาแต่ขับรถกับอย่าให้ไปแซงเด้อบ่แม่น110 120พุ่นจักเนาะ
โดยก็ธรรมดาอยู่
แว่นข้างนี้ก็บ่มีกระตาก็บ่มีโอ้ย น้องหมูเคยเป็นสกอยมาก่อน <laughs> บ่หยอกเด้อเนาะน้องๆเนาะ
โดยขอบใจ
โอ้ยใส่น้ำเมือกน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะพอได้ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยไปซะเนาะเดี๋ยวลองติดลองขี่ เบิ่งดูเนาะมาใหม่อันนั้นน้อยสิปืดไปเลยบ่แห้งแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ใครนี่แต่บ่แม่นเบื้องยันเนาะเบื้องนี่ แบบตีงขี้กับบ่ได้เครื่องบ่หยังแล้ว ปกติพี่น้องเอ้ยไป บ่าวเวียดเอ้ยไปเฮาก็ออกไปเด้อ พี่น้องเนาะ ไปเนาะพี่น้องกันนอกก็บ่ใช่โอ้ย ไปไปน้อง เก็บเงินก่อน พี่น้อง ไปซื้อน้ำกินเพิ่นว่า ตาก็ให้50,000เนาะพี่น้องพอได้ใส่น้ำมันส่วนเงินเพิ่นก็พอได้ซื้อน้ำกินพี่น้องช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่น แต่ก็ยังดีได้พี่น้องน้องเพิ่นก็แข็งแรงถือว่า ไปได้สะดวกสบายแล้วบัดนี้พู้นหมวกกันน็อกบ่ใส่แต่ว่าใส่แมสได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง โอ้ย กำลังว่าสิเข้าไปเนาะกับบ่เวียดเพิ่นบัดเห็นขี่รถรีบๆๆออกมาเอ้าน้องหมูเหรอวะว่า แวะถามไทยเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง ไปซะเนาะทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็พุ่นละก็สิออกไป ข้างนอกพุ่นละเนาะบัดนี้ก็ไปเวียกไปงานทางอื่นต่อเนาะพี่น้องก็จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านทุกๆคนที่เข้ามาเป็นแรงใจเนาะให้ทางบ่าวต้าแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปเนาะหากว่ามิ่นใดตอบบ่ทั่วบ่ทันก็กราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายพี่น้องเอ้ยก็ได้ไล่อ่านเบิ่งทุกๆมิ่นทุกๆคนเนาะ ก็ดีใจเนาะพี่น้องที่ว่ามีหลายๆคนเข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าคลิปนี้มื้อนี้เนาะเว้าบ่คักบ่แน่บ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยน้ำลายหลายเด้อเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย